ถึงซานโชกันหน่อยมาเล่นเนี่ยนักเตะยอดเยี่ยมเมื่อคืนใช่ไหมคือแต่
ครับ
ครับ
ว่าเมื่อวานขาดคมอย่างเดียว
อือฮึ
ถ้าคมๆหน่อยก็น่าจะได้อีก
นี่ยิงได้
2-3 ลูกเหมือนกันแต่ว่าซานโชเนี่ย อันนี้แฟนแมนยูเนี่ยมันแบ่งเป็นสองฝั่ง
ครับ
ก็คือพอซานโชกลับไปแล้วช่วงนัด2นัดแรกเขาแบบปุ๊บวับปุ๊บวับใช่ป่ะ
แอสซิสต์
อืม
เขาจะเป็นไงเทนฮากมันใช้ไม่เป็น
อืมแสดงให้เห็นทั้ง assist ด้วย
มันใช้ไม่เป็นเทนฮาก
ตอนนั้นเทนฮากออกจากบ้านก็โดนด่าแล้ว
เทนฮากมันใช้ไม่เป็นพอ2นัดล่าสุดครับสถิติออกมานี่
อืม
เละตุ้มเป๊ะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไอ้ฝั่งที่แบบ
นี่มีให้ดู
support โค้ชนี่ก็คือเป็นไงพวกมึงอ่ะออกไหนมาดูกันหน่อยซินี่ดูอ่ะ
อืมอืม
เสียการครองบอล12
เนี่ย
รอบ
12 ครั้ง
อันนี้มันแชมเปี้ยนลีกไง เรียบร้อย
ทีมแกร่งทีมแกร่ง
ชนะดวลตัวต่อตัว2ใน7
มันเกิดอะไรขึ้นกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ wonderkid
คือ เอาเรื่องหนึ่งก่อนเลยความมุ่งมั่น
เออ
ชัดเจนแต่เขามีวินัยมากขึ้นมีวินัยในเรื่องของเกมรับนะในเรื่องของการกลับตำแหน่งได้เยอะขึ้นแต่กลับเฉยๆนะแต่ไม่ได้
จริง
challenge นะ คือ
อ๋อนี่ไงไอ้ เพจบลูทูธเหมือนแรดฟอร์ด
เออ ก็คือ
โอ้แรชฟอร์ดมันหนักกว่าพี่
โคตรช่วยเลย
ให้กลับมาช่วย double back อ่ะ
ไม่ได้เพจบลูทูธ
บลูทูธ
เพจบลูทูธ
เออ มันก็เลยเป็น double back พอ double back ปุ๊บตัวเองก็ไม่ใช้ speed ที่จะไปยืนรับบอลทั้งบนอะไรเงี้ยแล้วสร้างพื้นที่รับบอลก็ไม่มีการไปรับบอลหลัง line four ก็ไม่เกิด
ลงมางั้นอ่ะ
เขาไม่เคยวิ่งทะลุ line four ที่จะวิ่งแซงไปเอาบอลเขาจะยืนถ่างเพื่อรอรับบอลให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่มีส่วน
อืม
มันก็เลยบทบาทมันเลยน้อยและด้วยระบบ
อืม
PSV ที่เจอด้วย คือเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีมีระบบที่แข็งแกร่ง
อืม แพ็คนะ อืม
ตรงเนี้ย
ไม่เห็นแปลกใจเลยเนาะ
ใช่ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมสถิติเข้ามาอย่างนี้แต่พอนึกคำแรกวันที่กลับไปดอร์ทมุนด์กับตอนที่เล่นณเวลานี้
ครับ
ความมุ่งมั่นมันลดลงไป
อ่ะ
เริ่มรู้แล้วเขาคือคนที่ใช่
คราวนี้เอางี้ผมมาเข้าข้างเทนฮาก
อ่า
จะย้อนกลับไปเจอวูฟบวกสถิติที่ออกมาเนี่ยเสียการครองบอล
เท่านี้
14 ครั้ง
มากกว่านี้
มากกว่านี้อีก
นี่ดีขึ้น
นัดเจอว่าบัวเหรอ
มีสถิติมีคนเก็บสถิติเพราะว่า
นี่ขนาดเยอรมันนะ
ใช่นะครับ สร้างสรรค์โอกาสได้1ครั้งโอกาสยิงกับแอสซิสต์ไม่มีเลย
อืม
นะครับ
ก็
นั่นแหละ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะทองลอก
ก็เลย ท้องหลอก
พูดตามตรง
หมดโปร
<laughs> ช่วงต้นมันโอ้โหคึกไง
อืม
มาโคตรร้อยก็พร้อมจะจ่ายให้
อืม
แต่ว่าก็มีคนให้กำลังใจเขาเยอะนะแต่ว่าพูดถึงการให้กำลังใจเนี่ยเทนฮากก็ให้กำลังใจเขาเยอะไม่ต่างจากคนอื่นเลยนะ
ครับ
ส่งไปประคบประหงมให้หมอดูแลซ้อม
ส่งไปให้หมอดูแล
อืม
เดี่ยวซ้อมอะไรกลับมาก็แบบประคบประหงมอย่างดี
อืม
เหมือนจะดี
ครับ
มันอย่างนี้เท่ากับว่ามันแก้ไม่หายไหมมันมีนักฟุตบอลแบบนี้ไหม
มีเยอะบ้านเราก็มีบทท้ายนักบอลไทยก็มีคือด้วยการใช้ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันการโดนปลูกฝังหรือว่าคันที่เอ้ยมองหน้าคนนี้แล้วอยากเล่นร่วมกับคนนี้อยากทำงานกับโค้ชคนนี้
อืม
เป็นการตัดสินใจโดยเฉพาะตัวก็มีแต่บทท้ายพออยู่ใน
อืม
contact อ่ะเขาก็พยายามทำหน้าที่ตัวเองแต่ทำหน้าที่เคยทำได้เต็มร้อยแล้วก็ผลงานทีมไม่ดีมันก็เลย drop ลงไปแต่เมื่อไหร่ทำหน้าที่ตัวเองได้โอ้โห20แต่ผลงานทีมชนะเฮ้ยมันก็อยากจะมุ่งมั่นต่อ
อ๋อ
มันจะมีความรู้สึกอย่างนั้น
มันก็แปรผันกับผลงานทีมด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่มีผลกับเรื่องของพอเห็นว่าอยู่แมนยูเฮ้ยผลงานก็ไม่ดีฟอร์มก็ไม่ได้ ดึงสภาพจิตใจไม่อยู่แล้วไปหาที่เขาก็ไม่เลือกใช้โค้ชก็ไม่มองให้ความสำคัญน้อยลง
แฟนบอลก็ด่า
ใช่มันโดนเปรียบเทียบ
ราคาแพงไง
มันก็ต้องโดนด่าอยู่แล้วเพราะว่า200,000 กว่านี่
เออ
โห
สามด้วยพี่อืม
สามเลยเกือบ
ตอนที่อยู่โอเล่นะวันที่มานั่งอยู่
สามกว่าด้วย สามกว่าเลยเหรอ
ใช่
ข้างสนามแล้วเปลี่ยนตัวลงเรารู้สึกโอ้โหนี่ใช่แล้วมากับดอร์ทมุ
มือ
อืม
นด์ใหม่ๆโอ้โหนี่คือ
อืม
เออ
แต่มันมาผิดจังหวะพี่เขาโชคร้ายด้วยเพราะว่ามาตอนที่ไม่คิดว่าโรนัลโดจะมาไง
ใช่ใช่กลับมาพร้อมกันเลย
มาแล้วแบบโอ้โหกลายเป็นเออมันอยู่ในเงาไงใช่ไหม
เออ
เออ